เป็นเวลากว่า ห้า ทศวรรษที่แฟชั่นแผ่นเสริมไหล่ มีบทบาทกับการแต่งกายของผู้หญิงทั่วโลก นับตั้งแต่ยุค ห้าสิบ เป็นต้นมา แผ่นเสริมไหล่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเพียงแฟชั่นเพื่อความสง่างามของผู้หญิง แต่มันคือเครื่องหมายแทนการปกป้องคุ้มครองตัวเองจากผู้ชายรักแร้เปียกของผู้หญิงในทุกยุคทุกสมัย แต่ละยุคแผ่นเสริมไหล่ถูกพัฒนาเรื่อยมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้รองรับเหงื่อได้มากขึ้น
นี่คือแผ่นเสริมไหล่รุ่นใหม่ล่าสุด ที่เดียนได้คิดค้นขึ้นให้มีความสามารถรับเหงื่อได้มากกว่าเดิมถึง สิบสี่ ลิตร
และนี่คือสิ่งที่ผู้หญิงต้องรับภาระมาอย่างช้านาน และคาดว่าจะยังคงต้องรับภาระนี้ต่อไปเรื่อยๆ ถ้าผู้ชายยังคงรักแร้เปียก และแฟชั่นแผ่นเสริมไหล่ก็ยังคงอยู่คู่กับสาวๆต่อไป เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมอ่ะ
คุณก็สามารถช่วยเปลี่ยนแปลงวงการแฟชั่นแผ่นเสริมไหล่ของผู้หญิงได้
อืม ก็น่าดูขึ้น